ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ค่าเทอมน้องเท่าไหร่คะ จริงๆของที่ฟาร์มอะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า ใบเทานะคะ แบ่งเป็นตามความสวยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสวยของน้องนะ อย่างเจ๊อ้วนเงี้ยขนบึ้บบับมาก ขนบึ้บบับมาก สอบถามสินสอดกันได้นะคะ สอบถามสินสอดกันได้นะคะ ที่ขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้ ที่ขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้นะคะอโยอโย เอาไปเอาไป เดี๋ยวเราจะมา ไล่รหัสทีละตัวใหม่กันนะคะ ไล่รหัสทีละตัวใหม่กันนะ เริ่มจากคนไหนดี เริ่มจากคนไหนดี คนนี้ไหมคนนี้ไหมคนนี้ไหมมาเกาะมาแกะเนี่ย คนนี้หน้าตาเบลเบลนะ หน้าตาแบบอ่อนๆ หน้าตาแบบอ่อนๆ เป็นลูกสาวเหมือนกัน เป็นลูกสาวเหมือนกันค่ะ หนูเป็นลูกสาวเหมือนกันค่ะ หน้าตาแบบอ่อนๆ หน้าตาแบบถ้ามองหน้าก็คือหันมามองด้วย ถ้ามองหน้าคือหันมามองด้วย มองอะไรลึก มองอะไรลึก มองอะไรครับผม มองอะไรครับ อ่ะหวีไป หวีไป เดี๋ยวเราจะมาไล่รหัสกันใหม่ เป็นน้องสีส้มเพศเมียนะคะ คนนี้เป็นน้องสีส้มเพศเมียนะ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็จะน่ารักประมาณนี้ สีขาวตัวเมีย เดี๋ยวให้แคปภาพนะคะ เดี๋ยวให้แคปภาพ เดี๋ยวเราไล่รหัสตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแจ้งรหัสให้นะ เดี๋ยวหลังจากตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นสีขาวให้ เดี๋ยวขึ้นสีขาวให้ ใครที่สนใจสามารถมาชมได้ที่ฟาร์มนะคะ ใครที่สนใจสามารถมาชมได้ที่ฟาร์มนะ อ้าว ลูก ชิปหายเหรอ <laughs> ไม่ใช่ ชิปหลุดเหรอลูก หรือไง อ่า เจอแล้ว น้องนะคะ รหัส ห้าเก้าเก้าสาม นะคะ น้องรหัส ห้าเก้าเก้าสาม นะคะ ที่ฟาร์มเราจะมีเลขไมโครชิปทุกตัวนะ ลูกค้าจำรหัสตัวไหนไป มาชมที่ฟาร์มก็จะได้ชมตัวเดิมนะคะ จองมาแล้วก็จะได้ตัวเดิมกลับไปนะคะ ที่ฟาร์มเราจะไม่เปลี่ยนตัวแน่นอน เพราะว่าน้องมีเลขรหัสไมโครชิปทุกๆตัวนะคะ อ่า คนนี้รหัส ห้าเก้าเก้าสาม นะคะ คนนี้รหัส ห้าเก้าเก้าสาม นะคะ เป็นน้องสีส้มเพศเมียนะ เป็นน้องสีส้มเพศเมียนะคะ ไป ไป ไปเร็ว เดี๋ยวให้คนอื่นขึ้นบ้างเนี่ยเราอ่ะ เดี๋ยววนกลับมาใหม่นะ เดี๋ยววนกลับมาใหม่ อขอช่องทางนี้ก่อน สีขาวมาเร็ว สีขาวมาเร็วลูก ไอโอสีขาวมาเร็วลูก คาบลูกบอลอยู่ สีขาวคาบลูกบอลอยู่ มาเร็ว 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 เออ มาเร็ว มาเร็ว มานี่ มานี่ โอ้โหสีขาวดีด สีขาวดีดอะไรลูก สีขาวดีดอะไรลูก มานี่เร็วมา มาเออ มาโอ้ เป็นลูกสาวเหมือนกัน น่าจะเป็นลูกสาวทั้งแก๊งเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นลูกสาวทั้งแก๊งเลยนะคะ เป็นลูกสาวทั้งแก๊งเลยค่ะ เป็นลูกสาวทั้งแก๊งเลยค่ะ อืม ลูกสาวของเรา ลูกสาวของเรา ลูกคุณพ่อ อี คิว ใช่ไหมเซตนี้ลูกคุณพ่อ อี คิว ขอดูรูปคุณพ่อได้นะคะ ขอดูรูปคุณพ่อได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอวีก่อน ขอวีก่อน สีขาวคือจะเห็นคราบน้ำตาได้ชัดมากๆ เราต้องหมั่นทำความสะอาดนะ ถ้าเลี้ยงน้องสีขาว ของที่ฟาร์มก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ตะกร้าเที่ยวไหลนอ ตะกร้าเที่ยวไหลนะ อี แอน ไอ ตะกร้าที่เจ็ดนะคะ สามารถเช็ดคราบน้ำตาได้ เช็ดหูได้ แล้วก็เช็ดคราบฉี่ได้ พวกคราบต่างๆ สามารถเช็ดได้ จะลดกลิ่นเหม็นอับรอบดวงตาด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะ ส่วนน้องคนนี้รหัส รหัส รหัส อุ้ย อุ้ย รหัส หกสามเจ็ดสี่ นะคะ รหัส หกสามเจ็ดสี่ นะ เป็นน้องเพศเมียสีขาว อีกคนนึงได้บ้านไปแล้ว เมื่อวาน เพศผู้ก็จะเหลือสีขาวเพศผู้กับสีขาวเพศเมียนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถลองไปขอแคตตาล็อกกันได้ ดูน้องได้เลย ดูน้องได้เลย จะมีรายละเอียดทุกๆอย่างบอกอยู่นะคะ เออ หนูจะดิ้นทำไม หนูจะดิ้นทำไม หนูจะว่ายน้ำเหรอคะลูก หนูจะว่ายน้ำเหรอคะ หนูจะว่ายน้ำเหรอคะ เออ สนใจก็สอบถามกันได้นะคะ ไป ไปต่อ ไปต่อ เอาสีส้มบ้างดีกว่า เดี๋ยวแบ็คแคนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแบ็คแคนไว้ก่อนนะ เออ เออ เธอ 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 เออ ลูกมานี่มา อย่าไปแกล้งเพื่อน อย่าไปแกล้งเพื่อน คนไหนอะเมื่อกี้ <laughs> คนแรกคนไหนแล้ว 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 เดี๋ยวขอสแกนรหัสก่อน เออ อันนี้ไปแล้ว ห้าเก้าเก้าศูนย์ คนนี้ คนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า ห้าเก้าเก้าสาม ตากล้องจำได้หรือเปล่า <laughs> ตากล้องก็จำไม่ได้ ซ้ำคนหรือเปล่าเนี่ย ซ้ำคนหรือเปล่า ช้ำคนหรือเปล่าห้าเก้าเก้าสามไป อวดหรือยังอวดลูกหรือยังห้าเก้าเก้าสาม จะโตกว่านี้อีกไหมคะน้องจะโตขึ้นนะคะน้องจะโตขึ้นเดี๋ยวก็จะ เห็นพัฒนาการของน้องปอมในช่วงวัยสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเนาะเราก็จะเห็นว่าน้องมีการผลัดขนนะคะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะบางทีแบบลูกค้าตกใจว่าแบบรับน้องตอนแบบตอนสองเดือนไปขนฟูๆแล้วน้องกลายพันธุ์อย่างนี้ไม่ใช่นะคะที่ฟาร์มเราจะสอนการเลี้ยงด้วยเนาะจะมีการสอนการเลี้ยงว่าเออพัฒนาการของน้องปอมนะคะวัยประมาณสามเดือนครึ่งถึงประมาณหกเดือนก็จะอยู่ในช่วงของการผลัดขนนะคะลูกค้าไม่ต้องตกใจจะมีภาพให้ดูเนาะถ้าลูกค้าเข้าใจก็จะเลี้ยงน้องว่าได้แบบสบายใจว่าน้องแบบไม่ได้กลายพันธุ์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ พอแบบรันใหม่ปุ๊บลืมแล้วเออนี่นี่นี่เธอจะกระโดดออกจากคอกไปได้นะแสบจริงๆอ่าคนนี้นะคะรหัสห้าเก้าเก้าสามนะคะคนนี้เป็นเพศเมียรหัสห้าเก้าเก้าสามเป็นสีส้มเหมือนกันนะเป็นสีส้มเหมือนกันนะคะลูกสาวเยอะมากเลยบ้านนี้มีใครจะมาขอสินสอดบ้างไหม มีใครจะมาขอสินสอดบ้างไหมลูกสาวเยอะ ห้าเก้าเก้าสาม สีส้มเพศเมีย สรุปว่า ไลฟ์นี้นะคะของเราก็จะมีลูกสาวหมดเลยของเราก็จะมีลูกสาวเลยหรือว่าแบ็คแคนเป็นลูกชายเดี๋ยวแบ็คแคนดูหน่อยสิ โอ้ยแบ็คแคนมาดูซิลูกชายหรือลูกสาวเนี่ย ลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยเราอะเป็นลูกชายหรือลูกสาวเนี่ย เป็นหนุ่มหล่อหรือเป็นสาวสวยเนี่ยโอ้เป็นลูกสาวเหมือนกันเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับหน่อยที่จับหน่อยมีหรือเปล่าจับหน่อย อ๋อเป็นลูกสาวหมดเลยสรุปว่าไลน์นี้นะคะเราก็จะเจอลูกสาวเนาะจะเจอลูกสาวเนาะ อ่า คนนี้รหัส ห้าเก้าเก้าสามมาต่อ มาต่อดีกว่ามาต่อดีกว่า คนนี้นะคะรหัสห้าเก้าเก้าสามใครที่ถูกชะตาตัวไหนนะคะแคปภาพไปได้เลยนะหรือว่าอยากชมน้องใกล้ๆนะคะแจ้งขึ้นมาได้เนาะเป็นช่องทางที่แบบเริ่มต้นใหม่เนาะ <laughs> เริ่มต้นใหม่เราต้องแบบ ฝากคนไปกดไลค์นิดนึงอ่ะคนไหนจอดีอ่ะคนไหนจอดีเจ๊อ้วนเดี๋ยวเราเธอมาโชว์ตัวใหม่นะเดี๋ยวเธอมาโชว์ตัวใหม่นะเจ๊อ้วนนะ โอเคไหมเจ๊อ้วนเจ๊อ้วน เจ๊อ้วน อ่ะเอาเอาสาวสวยสาวสวยคนนี้บ้างดีกว่า ชาวสวยคนนี้ดีกว่าชาวสวยคนนี้ มีหนวด สาวมีเคราเป็นสาวมีเครา เป็นสาวมีเครา เป็นลูกสาวมีเคราเป็นลูกสาวแบบแมนแมนเท่ๆ เป็นลูกสาวแมนแมนเท่ๆนะคะ อ่า บินแล้วเดี๋ยวนะ มาใหม่มาใหม่ เป็นลูกสาวแมนแมนเท่ๆเป็นลูกสาวมีเคราไหนดูนี่อาโชน่า เป็นสาวหล่อ เป็นสาวหล่อเป็นสาวหล่อขี้อ้อน ดูน้องแบ็คแทนแสบมาก แสบสุดๆแสบสุดๆแสบทุกคนแหละแสบทุกคนแหละเวลาอยู่ด้วยกันน่ะเขาก็แบบจะเล่นกันแรงนิดนึงจะเล่นกันแรงนิดนึงพอมีเพื่อนแต่เวลาไปอยู่ตัวเดียวนะคะแต่แต่เวลาไปอยู่ตัวเดียวเขาก็จะแบบเล่นแต่กับเราแล้วก็ขี้อ้อนเรานะ อ่ะ ลูกสาวคนต่อไป สาวหล่อสาวหล่อมีเขา คนนี้รหัสห้าเก้าเก้าหนึ่งนะคะคนนี้รหัสห้าเก้าเก้าหนึ่งเป็นลูกสาวเป็นตัวเมียค่ะเป็นลูกสาวมีเคราสุดหล่อ เป็นลูกสาวมีเขา อ่า สีส้มเพศเมียนะคะสีส้มเพศเมียรหัสห้าเก้าเก้าหนึ่งนะ หัวนี่ไปเล่นอะไรมาลูกอืม ไปเล่นอะไรมาลูก สนใจน้องคนไหนนะคะอยากดูน้องคนไหนเป็นพิเศษก็สอบถามกันได้นะ พิมพ์ขึ้นมาได้นะคะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะหรือว่าจะสอบถามอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันสินค้าในตะกร้าตัวไหนที่สนใจทานยังไงใช้ยังไงก็สอบถามขึ้นมาได้นะคะ อ่าเดี๋ยวขอคั่นรายการนิดนึงเดี๋ยวขอคั่นรายการนิดนึงเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ขนฟูนะคะตัวนี้นะคะให้น้องทาน หนึ่งมิลลิลิตร เช้า หนึ่งมิลลิลิตร เย็นเพื่อบำรุงขนบำรุงข้อรับน้องวัยสองเดือนไปพอสามถึง สามเดือนครึ่งช่วงผัดขนอ่ะขนเขาก็จะได้หลุดร่วงน้อยลงด้วยนะตัวนี้นะคะไม่ใช่ fish oil ไม่ใช่น้ำมันปลานะคะไม่ใช่ fish oil ไม่ใช่น้ำมันปลาไม่ใช่น้ำมันปลาทั่วไปตัวนี้เป็น cute oil นะคะเป็น cute oil จะดูดซึมได้ดีกว่านะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวปลาด้วย อ่าอยู่ในตะกร้าที่สองนะคะตะกร้าที่สองใครที่สนใจนะคะกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะ ปักปักตะกร้าไม่ได้ <laughs> ปักตะกร้าไม่ได้อยู่ไกลเกิน อ่ะคนไหนดีคนไหนดีคนไหนต่อดี ปุ๊บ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  ชีอ่อนคนนี้ยังไม่ไปอ่ะ ชีอ่อนคนนี้ยังไม่ไปใช่ไหม ชีอ่อนคนนี้ยังไม่ไป ฮะ
ตัวนี้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์หรอเออแสดงว่าคนนี้สิ เอ้ยเจ๊อ้วน <laughs> เดี๋ยวเจ๊อ้วน เดี๋ยวเราต่อแบ็คแทนให้แล้วเดี๋ยวเราต่อแบ็คแทนให้ ต่อแบ็คแทนให้แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยววนให้อีกรอบนึงเดี๋ยวขอปิดช่องทางนี้ก่อน อ่าแบ็คแทนคนนี้เป็นลูกสาวเหมือนกันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยห้านะจ๊ะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยห้านะจ๊ะ คนนี้ขึ้นต้นด้วยหกนะคะหกสามหกหกเพศเมียสีแบ็คแทนนะคะหกสามหกเพศเมียสีแบ็คแทน ทำไมทำไม ดู marking ซะก่อนดู marking ซะก่อน marking คือชัดแล้วนะ marking คือชัดแล้วนะ เอ้ยโยลูกใจเย็นๆ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ อยากเล่นกับเพื่อนอ่ะเราอ่ะ อยากเล่นกับเพื่อนเหรอเราอ่ะ รหัสหกสามหกหกนะคะอ่ะให้ดูอย่างนี้ เออไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอออ่ะนี่นี่นี่ ให้ดูก่อนให้ดูให้ให้คนอื่นดูก่อนสิเราไม่เราไม่อยากได้บ้านเหรอเราอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะนะ เอออ่ะ หกสามหกหกนะคะหกสามหกหกเป็นลูกสาวนะคะ เป็นลูกสาว ไปลูกไปเล่นกับเพื่อนเลยไป สามารถทักไปในช่องทางขอแคตตาล็อกได้เลย เดี๋ยวขึ้นให้นะ เดี๋ยวขึ้นให้นะ มาตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด ตัวสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดเราจะปิดท้ายด้วยเจอ้วน แต่ว่าสำหรับตรงนี้นะ เรายังอยู่กันต่อนะสำหรับตรงนี้เรายังอยู่กันต่อนะมาเร็วเจอ้วนมา เราจะดูความน่ารักของน้องต่อ เออ คนสุดท้ายเป็นเจ๊อ้วน เป็นเจ๊อ้วนค่ะ เป็นเจ๊อ้วนค่ะ เจ๊อ้วนของเราเจ๊อ้วน เจ๊อ้วนน่ารักมากเลย เจ๊อ้วนน่ารักมากเลย ฮะ เจ๊อ้วนน่ารักมากเลย อ่ะขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ขึ้นไว้ให้แล้วนะ สนใจก็ สอบถามกันได้ ฝากเคาะหน้าจอให้เด็กอ้วนของเราหน่อย ฝากเคาะหน้าจอให้เด็กอ้วนของเราหน่อยนะคะ ฝากเคาะหน้าจอให้เด็กอ้วนของเราหน่อย ดูยิ้มเก่งนะเนี่ย ยิ้มเก่งนะเนี่ย ยิ้มเก่งนะเนี่ย คนนี้เนี่ยยิ้มเก่ง ตัวนิบนับมากเลยค่ะ ตัวนิบนับมากเลยค่ะ กำลังลงตะกร้า กำลังลงตะกร้า กำลังลงตะกร้าคืออะไร น้องหมาไม่มีในตะกร้านะคะ น้องหมาไม่มีในตะกร้านะ มาให้ชมความน่ารักเฉยๆ มาให้ชมความน่ารักเฉยๆ ถ้าใครสนใจก็นี่คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย สอบถามกันได้ อ่ะ เจ๊อ้วนนะคะ เจ๊อ้วนของเรา รหัส ห้าเก้าแปดหกนะคะ ห้าเก้าแปดหก น้องๆจะขึ้นต้นได้ห้าหมดเลยเนาะ ยกเว้นน้องแบ็คแคนจะขึ้นต้นได้หก ใครจำรหัสได้บ้าง ใครจำรหัสน้องๆกันได้บ้าง อยากดูน้องตัวไหนเป็นพิเศษ แจ้งขึ้นมาได้นะ แจ้งขึ้นมาได้นะคะ อ่ะ รหัสห้าเก้าแปดหกนะคะ เป็นลูกสาว เป็นลูกสาว เป็นลูกสาวที่ขนแน่นมากตัวนี้ ใครได้ไปคือหลงรัก เพราะตัวบุ๊บบับมากๆ ตัวบุ๊บบับมากๆ แบบอุ้ย ดูความตะมุตะมิ ดูความแก้มเธอสิ ดูความแก้มเธอสิ อะเนอหาวหาว ดูความแก้มเธอสิ ดูความหน้าหักเธอสิ คิดว่าเป็นตัวผู้เลยนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นตัวผู้เลยนะ เป็นตัวเมียเหรอคะลูก เป็นตัวเมียเหรอคะ ดูแก้มคนนี้สิ โอ้ อ่า ถ้าใครที่สนใจตัวไหนนะคะ สามารถแคปภาพแจ้งรหัสกับ แอดมินได้เลย เดี๋ยว เราขอลาช่องทางนี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราขอลาช่องทางนี้ก่อนนะคะ สำหรับช่องทางนี้นะคะ สนใจน้องตัวไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้ด้วยนะคะ เป็นช่องทางใหม่ของเรานะคะ พอดีว่าอันเก่าของเราโดนปิดไปแล้ว วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไปด้วย สนใจน้องคนไหนก็ ทักมาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ